กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปาชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังตัสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิตากวิจารานังวูปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังทุกขาปฏิปทังขิปาภิญญังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุขาปฏิปทังขิปาภิญญังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปัชวิหรติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิปาภิญญังสุญญตังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยา นิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานังบูปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขีปาพิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังทันธาพิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขีปาพิญญังสุญญตังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิวิเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังอาปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขีปาพิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันธาพิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังขีปาพิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติอิเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาพิญญังอาปนิหิตังทุกขา ปฏิปทังขีปาพิญญังอาปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันธาพิญญังอาปนิหิตังสุขา ปฏิปทังขีปาพิญญังอาปนิหิตังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิวิเจวกามิหิปัทมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขาปฏิปทังขิปาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิตากวิจารานังโวปัสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปาชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังทุกขาปฏิปทังขิปาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขาปฏิปทังขิปาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังอทุกขมสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังอทุกขมสุขาปฏิปทังขิปาภิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิงเคโปโหติเมธัมมากุสลา